สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot 99 นะคะ ในวันนี้เราจะเปิดไพ่ดูพลังงานในหัวข้อ Random ที่ว่า อิทธิพลด้านใดของคุณที่กำลังบาดใจ ขยี้ใจ คนขี้อิจฉาริษยาคุณอยู่ เดี๋ยวเรามาเปิดหน้าไพ่ดูพลังงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คลิป Random สามารถรับชมได้ตลอดนะคะ ไม่จำกัดวันเวลาแล้วก็ทุกสถานะ ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะอยู่ในสถานะ ความรักในรูปแบบใดหรืออะไรก็ตามนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิง เพื่อเป็น guideline จะดีกับคุณที่สุดนะคะ สิ่งใดที่คุณฟังแล้วไม่โอเค ไม่ตรงชีวิตคุณไม่ตรงใจคุณไม่รับนะคะ เพราะนี่คือคลิป random ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะ เช็คพลังงานส่วนตัว add ID Line ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาดูเพื่อความบันเทิงนะคะ จะดีกับคุณมาก ๆ เลยนะ ดูขำๆค่ะ ดูเพลินๆ คิดซะว่าฟังนิยายจากหน้าไพ่ที่ผู้อ่านมาเล่าสู่กันฟังในแต่ละคลิปแต่ละ random ไป จะโอเคกับคุณมาก ๆ นะคะ มาขอดูพลังงานของคุณเลยค่ะ อิทธิพลด้านใดของคุณนะ ที่กำลังบาดใจ ที่บาดใจคนที่อิจฉาคุณริษยาคุณอยู่ ทั้งแสดงออกแล้วก็ทั้งที่ไม่แสดงออกมาขอให้ไพ่ช่วยสื่อช่วยบอกด้วยค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ อันนี้พลังงานคุณเลยนะ คุณขึ้นสองเหรียญ คุณเป็นชาวธาตุดิน สองเหรียญ ช่วงนี้คุณมีความลังเลเหรอ หรือว่ามีอะไรเข้ามาทำให้คุณเกิดความลังเล หรือว่าคุณจะต้องตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือคุณทำงานสายบัญชีคะ คุณเป็นเลขา คุณเป็นนักบัญชี ได้นะ ไปได้หมดนะคะ คุณเป็นคนวันอังคารหรือเปล่าคะ ขึ้น The Tower อิทธิพลด้านใด คุณเป็นคนแข็ง คุณเป็นคนดุนะ เป็นคนดุ คุณน่าจะเป็นคนที่ตาดุ ดุเฉพาะที่ตา <laughs> คือใช้สายตาสยบอะค่ะ บุคลิกคุณนะ Queen of Wands คุณเป็นคนฉลาด หัวดี หัวไว พูดจาดี เก่ง สมองคุณนี่ประมวลผลแบบ คุณอาจจะทำงานในด้านของการที่ต้องใช้วาทศิลป์กับคนหมู่มากก็ได้นะคะ สายงานคุณนะมันไปได้หมดนะ หรือเป็นงานที่ต้องเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยได้ บุคลิกอย่างคุณอะเป็นคนเก่งนะคะ เอาจริง สไตล์อย่างคุณเนี่ย Four of Cups คุณเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็ชาวธาตุน้ำ คุณเป็นคนเหมือนจะ friendly นะ แต่คุณเป็นคนช่างเลือก เป็นคนสแกนทุกคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นสายเพื่อนหรืออะไรก็ตาม เป็นคนไม่ค่อยเปิดให้ใครเข้ามาสนิทง่ายๆ แต่ดูเป็นคน friendly นะคะ แต่ดูเหมือนจะคัดคนที่จะเข้าถึงตัวเหมือนกัน Nine of Pentacles คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเอง โสดโสดสวยๆ รวยๆ หล่อๆ ยิ่งโสดยิ่งดีอ่ะ เหมือนบุคลิกอย่างคุณเนี่ย มันจะต้องอยู่โสดๆ ยิ่งโสดยิ่งดูดี ยิ่งดูมีออร่า ยิ่งดูมีแรงดึงดูด ยิ่งดูเป็นคนที่แบบเก่ง อยู่ได้ด้วยตนเอง พึ่งตัวเองได้ หาเลี้ยงตัวเองได้ ทำมาหากินได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งใครอะไรใดๆ ดีไม่ดี ญาติพี่น้องอ่ะต้องมาพึ่งคุณด้วยซ้ำ ด้วยพลังงาน Nine of Pentacles คุณขึ้นถึง9เหรียญ คุณเป็นคนมีความมั่นคงในชีวิตสูง งานคุณมันอาจจะดู คุณอาจจะเป็นคนที่ คือในบรรดาคนในครอบครัว คุณอาจจะเป็นคนที่มีรายได้มากกว่าทุกคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วมันเลยทำให้คุณแบบว่าเป็นที่พึ่งให้พี่น้องคุณได้ คุณไม่ได้ไปพึ่งใครนะ คุณพึ่งตัวเอง แต่พี่น้องคุณอะมาพึ่งคุณ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน คุณเป็นชาว LGBTQ+ ได้นะ นี่แหละค่ะ ความเก่งของคุณ คุณเป็นคนมีความมั่นคงนะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะ คุณเป็นคนที่เติบโตได้ด้วยตนเอง ยืนหยัดได้ด้วยตนเอง เก่งเพราะความสามารถตัวเอง ทำงานในการใช้สมอง ทำงานในด้านการใช้วาทศิลป์ ใช้วาทศิลป์หาเงิน ใช้สมองหาเงินอย่างเงี้ย ก็ไปได้หมดนะคะ แต่ต้องเป็นอาชีพสุจริตนะคะ อันนี้ผู้อ่านต้องขอย้ำนิดนึงนะคะ ต้องเป็นสายสุจริตนะ Page of Swords อิทธิพลด้านใดในตัวคุณที่บาดใจคนอื่นอยู่ คุณเป็นคนเอาแต่ใจนะ ในมุมของคนอื่นที่เขามองมานะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะ คุณอาจจะอายุมากแล้วแต่มีนิสัยเด็กของคุณอะถามว่าผิดไหมไม่ผิดค่ะ คนเรามันต้องมีจุดเสีย เป็นเรื่องปกติมาก แต่ในเรื่องหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จ คุณเบอร์หนึ่งไง คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นที่หนึ่ง Ten of Cups คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะ Ten of Cups สิ่งแรกที่คุณจะนึกถึงก่อนตัวเองคือครอบครัว เพราะว่าไพ่คุณขึ้นสายโสดนะ โสด feel พ่อม่ายแม่ม่ายคุณมี9เหรียญอะแต่บางเคสบางท่านมาฟังก็อาจจะมีครอบครัว ฉะนั้น random นี้ตีได้สองกรณีหนึ่งคนโสด สองคนมีครอบครัวแล้ว ผู้อ่านให้อย่างนี้เลยนะคะ <coughs> Devil <laughs> ทำไมผู้อ่านต้องหัวเราะ โอ้ คุณพระ คุณเป็นคนที่เสน่ห์แรงมาก คุณเป็นชาวราศีมังกรหรือเปล่าคะ เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงอาชีพสุจริตไพ่ Devil ขึ้นมา มันอาจจะไม่ได้หมายถึงตัวคุณนะ ถ้าคุณไม่ได้ทำนะคะ แต่ถ้าคุณทำเนี่ย Devil ในตัวคุณก็ไม่ธรรมดานะ ฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะ ที่มันจะเป็นสายอบายมุขเลี่ยงได้เลี่ยงนะ หรือมีคนจะมาชักชวนคุณให้ไปลงทุนในธุรกิจที่มันเทาๆ อย่าทำนะคะ ถอยได้ถอยห่างได้ห่าง อย่ายุ่งเกี่ยวค่ะ อย่ายุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทุกรูปแบบ ถ้าตัวคุณไม่เป็นแสดงว่าคนรอบตัวคุณญาติพี่น้องคุณไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข พลังงานตรงนี้นะ Five of Cups คนเราไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์ คือชีวิตมนุษย์เราไม่มีใครสมบูรณ์แบบ คุณเด่นในด้านงาน แล้วก็ในด้านการเงินของคุณ คุณอาจจะไม่ได้มีมากมายอะไร แต่คุณก็ไปได้เรื่อยๆของคุณนะคะ โดยที่ไม่ได้เป็นภาระให้คนอื่นอ่ะ ก็อย่างที่บอกพี่น้องยังต้องมาพึ่งคุณเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องหัวใจไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ผิดค่ะ ไม่แปลก ไม่แปลกนะ บางทีจังหวะเวลาคู่ของเรายังไม่มา Four of Pentacles ช่วงนี้คุณโฟกัสแค่ตัวเอง โฟกัสกับสิ่งที่คุณมีอยู่ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณมีอยู่ แล้วก็ทำงานที่คุณทำอยู่อย่างเต็มที่ เหมือนคุณไม่ค่อย เหมือนคุณไม่ค่อย คือคุณไม่เอาตัวเองไปวัดกับใครอะค่ะ คุณวัดความสุขของคุณเนี่ยมันอยู่ที่ความพึงพอใจของคุณเลย แล้วความพึงพอใจของคุณก็ไม่ใช่แบบว่าฉันจะต้องมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะ แต่คุณจะเป็นคนที่ทำอะไรดูกำลังตัวเอง คือทำไปเรื่อยๆอะ ด้วยความที่คุณจะต้องทำด้วยตัวเองทุกอย่างอย่างเงี้ย ฉะนั้นการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้นมันดูเกินจริง คุณเป็นคนที่อยู่บนหลักความเป็นจริง แต่ศักยภาพในตัวคุณคุณทำได้นะ แต่คุณไม่เร่งตัวเองคุณไปเรื่อยๆ คุณมีความรู้สึกว่าไปเรื่อยๆดีกว่า เหนื่อยก็พักไม่ต้องอัดตัวเองมากอะไรใดๆอย่างเงี้ย คุณไม่เอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นนะคะ คนอื่นเขาอาจจะโตเร็วกว่าคุณ แต่คุณค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป ใช้คำนี้ดีกว่า นั่นแหละ ที่ทำให้คนที่รู้สึกไม่โอเคกับคุณอะเลยมีความรู้สึกว่า คือบางคนเนี่ยเขามองคุณเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยดูต่าง ดูแปลก ดู มีลับลมคมใน ดูเป็นคนร้ายลึก ดูเป็นคนชอบเก็บอาการ ดูเป็นคน เอาแต่ใจ ดูเป็นคน ถือตัว บางคนก็มองคุณอย่างนี้นะ คือคนเหล่านั้นรู้จักคุณ ไม่ดีจริงไงคะ รู้จักคุณเท่าที่คุณแสดงออกให้เห็นแค่นั้นเอง บางทีคุณก็เล่นเกม คือด้วยพลังงาน Devil ในตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนร้ายนะ เอาจริงๆ แต่คุณน่าจะมีมุมตรงนี้กับคนที่คุณรู้สึกว่า คือคุณเป็น Devil คุณก็เจอ Devil เป็น feel ของเกลือจิ้มเกลือ แรงมาแรงกลับ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเอานิสัยหรือบุคลิกด้านนี้ไปใช้กับทุกคนนะ กับคนที่อยู่ในครอบครัวคุณกับคนที่คุณรักเนี่ย คุณก็ไม่ได้เอาด้านนี้ไปใช้ คุณจะเอาไว้ใช้กับบางคน พลังงานนะคะ คือคุณเป็นคน อย่างที่บอกคุณเป็นคนตาดุ คุณขึ้น The Tower คุณเป็นคนแข็ง คุณเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอเลยนะ เหมือนคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงปี๊ดอะ ความคิดคุณถามว่าถูกไหมถูก แต่บางทีก็มีผิด ฝีเท้ายังรู้พลาดนะคะ นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง คุณก็รู้ คุณรู้ คุณเจอมาหมดแล้วล่ะชีวิตคุณดูตามหน้าไพ่เนี่ย คุณเจอทุกรูปแบบอะ กว่าคุณจะขึ้นมา9เหรียญได้ คุณก็เหนื่อย ลากเลือดเหมือนกัน ณ เวลานี้ชีวิตคุณอาจจะมีไม่มากถึง9เหรียญ แต่มันเหมือนกับว่าชีวิตคุณดีขึ้นจากแต่ก่อน แต่ก่อนคุณอาจจะลำบากมากกว่านี้ อาจจะแย่มากกว่านี้ อาจจะหนักมากกว่านี้ แต่ช่วงนี้เหมือนชีวิตคุณมันค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆคลาย ค่อยๆแบบ ไปตาม step อะค่ะ ตามกำลังบุญกำลังกรรมที่คุณทำไว้อะ บุคลิกของคุณ คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบคุณนะ คนที่อิจฉาคุณนะ ถ้าให้พูดเลยมันก็เข้าอีหลอบเดิมอะค่ะ คือเก่งได้ไม่เท่าคุณอะ สมองสติปัญญา IQ EQ ความคิด การดำเนินชีวิต รูปแบบการใช้ชีวิต คุณดูแปลกดูต่างจากคนในสังคมของคุณไปเลย คุณใช้ชีวิตแบบชิล คุณอาจจะเหนื่อยแต่เหนื่อยน้อยกว่าคนอื่นอย่างนี้ก็ได้นะ คุณอาจจะเป็น feel ของคนที่ทำงานแบบว่า ทำงานที่บ้านได้ work from home ทำงานที่คอนโดได้ แต่คนอื่นเนี่ยจะต้องออกไปทำงานข้างนอก ทำงานเป็นเวลา แต่คุณเปล่า คุณทำงานตอนไหนก็ได้ งานคุณมันอิสระ ถ้าคุณเป็นนายตัวเองเนี่ย มันก็อยู่ที่คุณถูกไหมคะ คือมันอยู่ที่คุณจะ plan คุณขยันมากคุณก็ได้มาก คุณขยันน้อยคุณก็ได้น้อย ตรรกะมันง่ายๆเลย แต่คนอื่นๆเขาไม่ไง เขาต้องออกไปทำงาน เขาไม่ไปทำงานเขาไม่ได้ แล้วก็ต้องอยู่ที่เจ้านาย อยู่ที่เถ้าแก่ อยู่ที่เจ้าของบริษัทอีก ทุกอย่างจะต้องมีตัวกำหนด ซึ่งตัวเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถกำหนด control ได้เองเหมือนคุณ คุณเปล่าเลย วันนี้คุณอยากจะ นอนเยอะหน่อยคุณก็นอน วันนี้คุณไม่อยากจะทำอะไรคุณก็ไม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะเป็นคนที่ เป็นสายฟรีแลนซ์นะคะ อาชีพคุณมันน่าจะอิสระมาก แต่ก่อนหน้านั้นคุณก็อาจจะเหนื่อยนะ คุณก็อาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตเหมือนคนเหล่านี้มานั่นแหละ แต่ณเวลาเนี้ยเหมือนคุณคิดต่างไง คุณคิดต่างแล้วคุณกล้าทำแล้วคุณลงมือทำแล้วด้วยความสามารถในตัวคุณอะ มันทำให้คุณทำได้อะคุณอาจจะทำงานสายกลางคืน หรือมีธุรกิจเกี่ยวข้องกับสายกลางคืนได้นะคะ feel แบบ ผับบาร์คาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ย ได้นะพลังงาน ถามว่าทำไมผู้อ่านถึงพูดถึงสายอาชีพนี้ขึ้นมา คุณขึ้น Devil อะ ร้านอาหารที่เปิดกลางคืนอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ผู้อ่านอ่านแบบกลางๆนะ เพราะว่าสายอาชีพจริง ๆ มันเยอะ มันลงรายละเอียดไม่หมดหรอกค่ะ ถ้าเราดูส่วนตัวผู้อ่านไพ่พูดให้คุณได้ลึกกว่านี้ ถ้าไพ่คุณขึ้นอย่างนี้นะ แต่ว่าอันนี้มันคือ random เราต้องพูดกลางๆ เพราะว่า YouTube เขาก็สแกนเหมือนกัน เพราะว่าคนเข้ามาฟังเยอะแยะนะคะ ฉะนั้นเราต้องเป็นสุภาพชน ขอดูพลังงานคุณเพิ่มดีกว่ามา คุณรู้นะว่าใครคิดอะไรยังไงกับคุณ คุณมี Devil เนี่ย คุณ sense แรงนะ sense แรง แล้วคุณเป็นคนแข็งอะ Devil ประกบ The Tower เป็นคนดุอะ คุณเป็นคนเอาจริงนะ ถ้าคุณโกรธ ถ้าคุณโมโหคุณมานี่อู้น่ากลัวนะคะ Devil คือไพ่ปีศาจ แล้วคุณมีในตัว แต่คุณก็เก่งนะ คุณ control Devil ของคุณได้อะคุณเยี่ยมนะคะ เอาจริง โอ้โห Strength คุณเป็นชาวราศีสิงห์ ไพ่ขึ้นขนาดเนี้ยผู้อ่านมั่นใจเลยว่าคุณต้องทำอาชีพแบบว่าเป็นนายตัวเอง ธุรกิจส่วนตัว ได้หมดนะ ไม่บรรยายมันเยอะ เอาเป็นว่ากว้างๆอะ เป็นนายตัวเอง แล้วก็อะไรอะ เป็นงานที่มันอิสระ บุคลิกนี้เป็นผู้นำ รับราชการคุณก็เด่นนะ รับราชการคุณก็มีตำแหน่งนะคะ ถ้าคุณบอกโอ้ทำงานประจำเป็นลูกน้องเขา คุณก็เป็นลูกน้องที่เจ้านายค่อนข้างจะ ไว้เนื้อเชื่อใจ ค่อนข้างที่จะโฟกัสมาที่คุณ ค่อนข้างที่จะมอบหมายงานที่เหมือนกับว่า คือลูกน้องคนอื่นไม่เรียกเรียกแต่คุณ คือเหมือนคุณจะมีความก้าวหน้า แต่บุคลิกอย่างนี้ส่วนใหญ่เลยนะคะร้อยทั้งร้อยนะ เป็นนายตัวเอง ทำงานอิสระ บุคลิกแบบนี้นะคะ คุณเป็นคนนิ่งมากเลยนะ หน้านิ่ง คุณเป็นคนยิ้มยาก เสือยิ้มยาก เสือยิ้มยากแล้วก็ ตาดุ เวลาคุณโกรธเนี่ย คุณจะดูน่ากลัวมากเลยนะ โดยเฉพาะแววตาคุณ <laughs> ซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าหน้าไพ่มันขึ้นนะ Ten of Swords โอ้ ชีวิตคุณนี่เจอมาหลากหลาย ไพ่ Ten of Swords เด็กนี้สวยนะคะ สีมันออกแบบดำอมม่วง ม่วงอมดำ ดูมีมนต์ขลังดี ดูมันมีแรงดึงดูดดี ชีวิตคุณเจอมาเยอะนะ บางเคสบางท่านก็ผ่านความเป็นความตายมานะคะ หรือสูญเสียคนในครอบครัวอันเป็นที่รักไปได้นะคะ King of Wands โอ้โห คุณมีไพ่ Queen กับ King ขึ้นคู่ คุณเป็นคนมีหยินหยางในตัว คุณเป็นคนมีทั้งแข็ง ความแข็งแกร่งแล้วก็อ่อนโยนในตัว คุณเป็นคนพลิกแพลงเก่งนะ King กับ Queen ไม้ขึ้นเนี่ย โอ้ ฉลาดเบอร์แบบ ไม่รู้จะใช้เบอร์ไหนอะโอ้โห คุณพระ King of Cup มาอีกไพ่ขึ้นขนาดนี้นะ คุณไม่ใช่ลูกน้องใครหรอก คุณเป็นนายตัวเอง คุณมีธุรกิจส่วนตัว คุณมีธุรกิจส่วนตัวบางท่านนะคะ รับราชการด้วย แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วย ธุรกิจส่วนตัวมีทั้งขาวเทา อาจจะเยื้องๆไปดำนะ แต่ผู้อ่านอ่านให้แค่ขาวกับเทา ไพ่คุณขึ้นขนาดนี้ไม่ธรรมดานะ แปดไม้ คุณทำสายโซเชียลแน่เลย แปดไม้ คุณทำในด้านของเทคโนโลยีอะ สื่อดิจิตอล คุณอาจจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย ช่อง TikTok ช่องอะไรอะตามแพลตฟอร์มอะค่ะ แพลตฟอร์มโซเชียลสมัยนี้มันมีกี่อย่าง อันนี้ผู้อ่านไม่สันทัดจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าทำในสื่อโซเชียลอะพลังงาน คุณเป็นคนหัวดี สมองไว สติปัญญาดี บางเคสบางท่านนะคะ ขออนุญาตนะ คุณไปมีหุ้นในเว็บพนันหรือเปล่า เป็นไปได้นะคะ คุณขึ้น Devil แล้วก็ขึ้น9เหรียญเนี่ย ถ้าคุณไม่รู้ตัวแล้วถลำไปถอนตัวนะคะ ถอนตัวนะ แต่ถ้าคุณรู้แล้วคุณตั้งใจเนี่ย ก็ยิ่งต้องถอนเลยค่ะ Devil มันคือไพ่ปีศาจนะ ตอนนี้คุณอาจจะมั่นคง แต่ถ้าเกิดว่าคุณถลำไปมากกว่านี้มันจะแย่นะคะ พลังงานมันจะตีกลับนะ มันคืออบายมุขอะค่ะ ไม่อยากจะให้คุณไปยุ่งนะ คุณเปลี่ยนพลังงาน Devil ในตัวได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเรามี Devil แล้วเราจะต้องปล่อยให้ Devil ครอบงำเราแล้วชักจูงเราไปในเส้นทางที่ผิดนะ ตอนนี้ชีวิตคุณมันแค่เทาอะฉะนั้นถ้าคุณรู้ตัวแล้วคุณต้องถอนเลยนะทำไมผู้อ่านถึงรู้สึกเอขึ้นมา คือไพ่มันขึ้นไหมคะ ขึ้น9เหรียญแล้วก็ Devil เนี่ย คุณอาจจะถูกเพื่อนชักจูงชักชวนให้ไปลงหุ้น ซึ่งคุณไม่รู้ว่าไอ้หุ้นเนี่ย มันคือไปลงเงินในเว็บพนัน เพื่อนคุณอาจจะมาโกหกว่าไปเทรดเงินหรืออะไรเงี้ย ฉะนั้นคุณเช็คให้ดีนะ คุณเช็คหุ้นส่วนคุณให้ดีนะ หรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนปัจจุบันที่คุณทำธุรกิจด้วยเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้ยุ่งกับ Devil นะ ถ้าคุณไม่มีพลังงานด้านอบายมุขก็แสดงว่าคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละ คนที่คุณต้องดีลงานด้วย คนที่เป็นหุ้นส่วนคุณหรือญาติพี่น้องคุณอะมีพลังงานของ Devil มันถึงส่งมาถึงตัวคุณ มันจะมีผลกระทบกับคุณ เพราะคุณจะต้องเป็นคนไปแก้ปัญหาให้ แล้วไอ้คนที่เขาแบบจ้องคุณอยู่เนี่ยเขาก็รอจังหวะ เอาพูดง่ายๆเขารอจังหวะคุณล้มอ่ะ ถ้าคุณล้มเขาก็เตรียมใส่ ใส่ในที่นี้ก็ทุกอย่างละค่ะ เท่าที่คนเหล่านี้อยากจะทำ แล้วด้วยบุคลิกของคุณเป็นคนแข็งตรงไม่ยอมคนหักเป็นหัก คุณน่าจะอาจจะเป็น feel คุณอาจจะเป็น feel ของคนที่ คือสายงานคุณมันอาจจะไปขัดแข้งขัดขาใครไว้โดยที่คุณไม่รู้ตัวอย่างนี้ก็ได้นะ บางทีคุณไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่คุณอาจจะไปสร้างศัตรูโดยที่คุณไม่รู้ตัว อาจจะเป็นเพราะบุคลิกของคุณ อาจจะเป็นเพราะการพูดจาของคุณ ซึ่งเป็นคนที่ตรงมาก พูดจาขวานผ่าซากอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้คุณเผลอ ไปทำให้ใครไม่พอใจ แต่คนเหล่านั้นยังเก็บอาการอยู่ไง ด้วยความที่ตอนเนี้ยพลังงานคุณดี คนเหล่านี้พยายามหาจุดบอดของคุณ เพื่อที่จะเล่นงานคุณ แต่ณเวลาเนี้ยคุณยังแข็งแกร่งอะค่ะ คุณเป็นสเตนเนี่ย คุณยังแข็งแกร่งอะ มันเหมือนบุญคุณยังเยอะอยู่อะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องมีแบบนี้ไปตลอดนะ ชีวิตคนเรามันมีจังหวะขึ้นลงนะคะ อย่างที่บอกถ้าคุณไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเดวิลไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วถอนตัวออกมาเลยนะคะ ถามว่าถอนตอนนี้ทันไหมทันสิคะ เรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วเราไม่ทำต่อเราหยุดแล้วเราไม่ทำต่อ เราถอนตัวออกมานั่นคือคนที่คิดได้นะ คนดีเขาจะแก้ไขนะคะ คนอะไรจุดๆๆจะแก้ตัว ฉะนั้นเรารู้ว่ามันไม่ถูกต้อง อย่างที่บอกหรือแม้กระทั่งเพื่อนคุณเนี่ย เพื่อนสนิทเพื่อนรักเพื่อนเลิฟอะไรของคุณที่คบกันมายาวนานเนี่ยมาชวนเนี่ยไปทำตรงนั้นตรงนี้ แต่คุณไม่รู้ไงว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไง ให้คุณเช็คให้ละเอียดเลยนะ เอาให้รู้ลึกรู้จริงเลยนะ ก่อนที่คุณจะไปลงทุนทำอะไรใดๆกับใคร สมัยนี้มิจฉาชีพเยอะค่ะ แม้กระทั่งคนใกล้ตัวเราเนี่ยแหละ ข่าวมีให้เห็นทุกวันนะคะ เห็นกันอยู่นะ คนในครอบครัวเนี่ยยังไว้ใจกันไม่ได้เลย ฉะนั้นอย่าไว้ใจใครค่ะ นอกจากตัวเอง พลังงานของคุณก็ประมาณนี้เลยค่ะ คุณ ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนอ่ะ ไพ่คุณมันขึ้นชัดเจนแล้วว่าคุณเก่งกว่าคนเหล่านั้นไง สิ่งที่คนเหล่านั้นทำได้ก็ได้แต่ ขบ เขาใช้คำว่าอะไรดี ก็คงจะมีบ้างนะคะ แอบแช่งแอบอะไรคุณในใจอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งฟิลพูดลับหลังถึงคุณเสียหายๆเงี้ย แต่ทุกอย่างนะคะ อย่างที่บอกอะกรรมอยู่ที่ปาก คนเหล่านั้นพูดเขาก็ต้องรับไป คนที่ชอบพูดเรื่องคนอื่น ยุ่งเรื่องคนอื่น หรือแม้กระทั่งพูดป้ายสีคนอื่นในสิ่งที่ไม่จริง หรือมันจะจริงแค่นิดหน่อยแต่ไปแต่งเติมเนี่ย ใดๆคนเหล่านั้นก็ต้องรับค่ะ เราไม่รับสักอย่างถ้าเราไม่ได้ทำอย่างที่เขาว่าถูกไหม แต่อย่างที่บอกอะมันบางทีมันก็ทำให้เรารำคาญ ก็เข้าใจว่ามันก็ต้องมีอารมณ์กันบ้าง มนุษย์เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แล้วยิ่งพลังงานไพ่คุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแข็ง คุณเป็นคนที่เกลียดคนนี่ คุณเป็น feel คนที่รักแรงเกลียดแรงได้นะ คือถ้าเกลียดนี่ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบเลยนะคะ คุณน่าจะเป็น feel คนประมาณนี้ได้นะ ฉะนั้นบุคลิกตรงไหนที่คุณมีความรู้สึกว่า คือถ้ามันแข็งไปมันก็ไม่ดีค่ะ บางอย่างมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน แต่ถามว่าคุณรู้ไหมคุณรู้ คุณขึ้นไพ่ธาตุไม้ขนาดเนี้ย อ๋อ ขออภัยค่ะ ขึ้นไพ่ไม้ธาตุไฟ คุณเป็นคนปรับเปลี่ยนพลิกแพลงเก่งอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องสอน ตรงกันข้ามคุณอ่ะต้องไปคอยสอนคนอื่นด้วยซ้ำ พลังงานก็ประมาณนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าคนเหล่านั้นน่ะเขาไม่ประสบความสำเร็จได้เท่าคุณ เขาไม่เก่งได้เช่นคุณ เขาไม่ฉลาดได้เหมือนคุณ เขาไม่ใช่คนที่มีโชคดีเหมือนคุณ เขาไม่ใช่คนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ใหม่เหมือนคุณ เขาก็เลยทำได้แค่อิจฉาคุณ เพราะเขาเก่งไม่ได้เท่าคุณ เขาไปได้ยินมีแต่คนพูดถึงคุณลับหลังในการสรรเสริญเยินยอว่าคุณเก่ง คุณอาจจะเป็นคนที่ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ แต่คุณก็สามารถกลับมายืนหยัดใหม่ได้ แต่คนเหล่านั้นทำไม่ได้เหมือนคุณไงคะ อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้เป็นลูกน้องใครอ่ะ คุณเป็นนายตัวเองอ่ะ แต่คนเหล่านั้นเขาต้องทำงานเป็นลูกน้องคนอื่น แค่นี้ก็เทียบกับคุณไม่ได้ละ ทั้งๆที่ความรู้ฐานะหรืออะไรใดๆก็ไม่ได้ด้อยกว่ากันนะ อาจจะสูสีกันแต่ในด้านของสติปัญญามันแข่งคุณไม่ได้อะเพราะคุณฉลาดกว่ามาก ไพ่คุณขึ้นคิงกับควีนถือไม้ขนาดเนี้ย คุณเป็นคนพลิกแพลงเก่งค่ะ พลังงานธาตุไฟอ่ะ เรียนรู้ไวพอๆกับ The Magician เลยไพ่คุณนะ แล้วขึ้น Strength อีก คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ ไพ่ใบนี้คือไพ่ผู้นำนะคะ มันคือราชสีห์อะ ราชสีห์ก็คือผู้นำค่ะ คือเจ้าป่า ชีวิตคุณไม่เป็นลูกน้องใครหรอก คุณต้องเป็นนายตัวคุณเอง ต้องมีธุรกิจส่วนตัวของคุณเอง จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญ แต่มันสำคัญแล้วก็มีความภาคภูมิใจตรงที่คุณประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเอง ได้ด้วยความสามารถ ได้ด้วยศักยภาพตัวเอง ได้ด้วยมันสมองของตัวคุณเองนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คนเหล่านี้เขา อิจฉาริษยาคุณอยู่ เขาเก่ง เขาเป็นสิงห์ไม่ได้เหมือนคุณน่ะ เขายืนแถวหน้าไม่ได้เหมือนคุณน่ะ เขาทำไม่ได้ เขาทำได้แค่ความคิด ทำได้แค่ ริษยาต่อไป ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้นะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆการกดไลค์แชร์กดติดตามให้กับ ผู้อ่านไพ่ถือว่าเป็นกำลังใจมากๆ ขอให้สิ่งดีๆทุกอย่างจงบังเกิดแก่ทุกท่านนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ